คำพูดนายไม่สวยนะเว้ย
คู่เอกคู่สุดท้ายของเรา ขออย่าไลฟ์สดนะครับขอขออย่าไลฟ์สดอย่าถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ ขออย่าไลฟ์สดอย่าถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ
โคตรเดือด ส่งโดเนทเป็นกำลังใจน้องดาวหน่อยแล้ว ผู้ที่คนรอคอยมา เออ ได้
ขอแค่คู่เดียวนะครับคู่สุดท้ายไม่ถ่ายวิดีโอไม่ไลฟ์สดนะครับ มาเลยมาเลย
อีกไม่ถึงหนึ่งนาทีดูนะ อีกสี่สิบวิ
ไม่ถ่ายวิดีโอไม่ไลฟ์สดนะครับให้เกียรติรายการหน่อยนะครับขอแค่คู่เดียวครับ
ห้ามไลฟ์สดนะครับอย่าไลฟ์สดนะครับขอเฉพาะทีมงานนะครับที่ไลฟ์สด
ข้างหน้าเลย
ห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ
ครับ
สี่สิบเจ็ดวิ
นิดเดียวเว้ยนิดเดียว
อาไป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 
จะเหลือมากเลยครับ
พุ่งไปเพ
พุ่งไปเพ อีกสามสิบวินะอีกสามสิบวิ เหลือสามสิบวิถือว่าขอไอ้พักหายใจก่อนพักหายใจก่อน ฝั่งนู้นคู่นี้อย่าถ่ายวิดีโอนะครับอย่าไลฟ์สดถ่ายวิดีโอนะครับขอคู่นี้คู่เดียว ตอนนี้ครับสุดยอดแล้วสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
ยกแล้วนะครับสำหรับคู่ต๊ะยมทูตกับเหยินโจ๊กเกอร์ จบแล้วคนลุกพึบเลย เดี๋ยวดูต๊ะยมทูตกับเหยินโจ๊กเกอร์หน่อย
ขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอบคุณทุกท่านมาก
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
คุณตาคุณเหยิน ให้พวกเราประทับใจจริงๆครับคุณตาคุณเหยินพูดจากใจเลยครับ ใครมีเรื่องกันนะ เอาหนึ่งหนึ่งเลยดีกว่า
มีคู่พิเศษครับ มีเรื่องกันนะทุกคน มาเข้าเวทีไม่ขับเลย จัดเลยพี่จัดจัดให้หน่อยพี่จัดให้หน่อย
เวทีเวที
เฮ้ยใครทะเลาะกันครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แยกเลยแยกเลยแยกเลย